เป็นไงคะสำหรับแฟนมีตต่างประเทศความรู้สึกแฟนคลับต้อนรับอย่างอบอุ่น
ก็ด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมาเนาะก่อนหน้านี้เป็นช่วงโควิดที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ครับผมเรารู้สึกว่าแฟนคลับทุกๆคนมีความแบบคิดถึง ตัวนักแสดงทุกๆคนในเรื่องครับผมแล้วก็ทำให้
ค่ะ
เราไม่ได้ไป give เขาอย่างเดียวรู้สึกว่าเขา give เราด้วยมันเป็นการ give and take เป็นการ fulfillment ที่ทำให้ทุกคนเติมเต็มทำให้ ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยในการทำงานครับทำให้แบบมีกำลังใจเติมกำลังใจให้ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีดีใจที่ได้ไปแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาเติมกำลังใจให้กันจริงๆครับ
แล้วปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างคะ
ก็ ตอนนี้ถ้าโปรเจกต์ที่ใกล้ที่สุดครับก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ วันเกิดย้อนหลัง
อืม
ก็คืออันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เข้าไปคุยกับทางพี่นิวทางวาบิเลยว่าเราอยากทำเพราะว่า ช่วงที่เราไปเนี่ยมันคล่อมช่วงวันเกิดพอดีแล้วปีนี้เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอแฟนคลับหรือแฟนๆอาจจะไม่ได้เจอเราในช่วงวันเกิดซึ่งเรารู้สึกขาดเอาตรงๆตัวเราเองเรารู้สึกขาดหายไปว่าเอ้ยเราเจอพวกเขาทุกปีอะไรเงี้ยแล้วซึ่งปีนี้เราไปทำอะไรใหม่ๆมาเราก็อยากเอาตรงนั้นอะกลับมาทำให้ทุกคนดูก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับก็ไม่รู้จะออกมาได้ดียังไงมากน้อยแค่ไหนก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อยู่ในช่วงไหนคะอยู่ในขั้นตอนการวางแผน
ตอนนี้ก็กำลัง plan ครับผมก็จะพยายาม ซ้อมให้เต็มที่ก็น่าจะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำช่วงประมาณเดือน7เดือนกรกฎาคมครับเดือนหน้า
จะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างไหมสำหรับวันเกิดย้อนหลัง
ก็ เรียกว่าจะพยายามทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก่อนไปเกาหลีแล้วกันครับกลับมาก็จะทำให้ได้
เออ
แต่ยังไม่อยากให้คาดหวังเลยกลัว
เออ
<laughs> แต่จะเต็มที่ครับจะทำให้ดีที่สุด
อืมเรียกว่าแฟนๆได้ว้าวแน่นอน
ครับ หวังว่าจะว้าวครับ
อา